จังหวัดนครสวรรค์จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันปฐมบรมราชภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 วันที่ 7 พฤษภาคม 2568 เวลา 10:30 น.ที่บริเวณตลาดเจ้าข้าหมู่ที่ 6 ตำบลเขาดิน อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพร เสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันปฐมบรมราชภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 โดยนำหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา และประชาชนจิตอาสาร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา โดยภายในกิจกรรมได้ร่วมกันได้รวมพลังความสามัคคีปล่อยพันธุ์สัตว์ปลูกต้นไม้ทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณตลาดเจ้าข้าเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เพื่อเป็นการรวมความสมัครสมานสามัคคีของคนไทยทุกคนในการทำกิจการมาสาธารณประโยชน์ เพื่อพัฒนาพื้นที่ในชุมชนต่างๆ ให้มีความเจริญเกิดประโยชน์ต่อชุมชนอย่างถาวรด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ที่ทรงห่วงใย และทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญ และเนื่องในวันปฐมบรมราชภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 พสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ได้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับการเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่อาณาประชาราษฎร์ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตายังผลให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่าเป็นสุขที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพสกนิกรตลอดมา